คลิปนี้จะพาไปดูวิธีการอัพโปรนะครับหลังจากที่เราได้ศึกษาแล้วนะครับ แล้วมองเห็นว่าเฮ้ยวิธีการสร้าง Affiliate ทำ Affiliate ที่นี้มันง่ายมากๆเลยนะครับกับการใช้ BigBot เอ ไอ เราไปที่ตลาด Big Market นะครับ ที่ตลาด Big Market เนี่ยมันจะมี สอง โปรให้เราเลือกนะครับมีโปรรายเดือนกับโปรรายปีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูโปรรายเดือน โปรรายเดือนนี้ก็คือ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเราจะมี payback คืนกลับมา ห้าสิบทันที คือได้เงินกลับมา ห้าสิบ บาท จะเอาไว้ใช้อะไรก็ได้นะครับใช้ไปช็อปไปกินหรือจะเก็บไว้ต่อรายเดือนก็ได้นะครับ การทำ Affiliate ที่นี่นะครับ ถ้าเราขายหรือจำหน่าย BigBot ได้ หนึ่ง BigBot เนี่ยเราจะได้ หกสิบ Big Point ก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นคอมมิชชั่นเหมือนสินค้าทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนของเราเนี่ยเขาไปขายนะเขาเนี่ยได้ หกสิบ แต่ว่าเราเนี่ยจะได้ สิบ บาทด้วยซึ่งบอกตรงนี้ว่านี่คือข้อดีเลยเพราะว่าที่เนี่ยเขาเน้นให้เราเนี่ยสร้าง community คือสร้างชุมชน และถ้าเกิดวันหนึ่งชุมชนเราขยายลงไปที่ หนึ่งพัน คนนะครับบริษัทก็จ่าย สิบ บาทนะครับหมายความว่าเดือนนั้นเราจะมีรายได้ หมื่น บาท โดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่าทุกเดือนเราจะได้ หมื่น บาท หมื่น บาท หมื่น บาทครับ แต่นั่นนะฮะเราไม่ได้แค่ขยาย พัน คนนะก็ต่อไปเนี่ย BigBot มีคนใช้มากขึ้นแต่ขยายจาก สิบ เป็นร้อยจากร้อยเป็นพันเป็นหมื่น ถ้าเกิดหมื่นรหัสเมื่อไหร่นะครับรหัสละ สิบ บาท หมายความว่าคุณก็จะได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท และมันจะต้องได้ทุกเดือนเพราะอะไร เพราะทุกคนจะต้องต่ออายุก็คือ สามร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อรับสิทธิ์นั่นเองนะครับนี่คือนี่คือข้อดีมากๆของ Affiliate ที่นี่นะครับคือไม่ได้แค่เราขายได้อย่างเดียว เพื่อนเราที่เราแนะนำเขาขายได้ เราก็ยังได้ สิบ บาทนะครับนั้นถ้าเกิดว่ามองเห็นไว้โอ้โหดีมาก รายปีเนี่ยอยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่ารายปีเนี่ยจะได้ payback คืนกลับมา สามร้อย Big Point สามร้อย บาทเลย คุณจะไปช็อปกินใช้ที่ Big Shop ก็ได้ ไปกินกาแฟไปกินอาหารตามร้าน Big Shop ตามร้านพันธมิตรของเขาก็ได้จ่าย โดยไม่ต้องควักเงินเลยนะครับหรือจะเก็บเอาไว้ถอนเข้า G Card แล้วก็ถอนเป็นเงินสดก็ยังได้อีกช่องทางหลากหลายช่องทางนะครับ ในตัวของรายเดือนเนี่ยการทำ Affiliate รายเดือนเนี่ยนะครับถ้าเราขายรายเดือนได้เนี่ยนะครับเราจะได้ หกร้อย Big Point หกร้อย Big Point คือ หกร้อย บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนของเราที่เราขายไปแล้วเนี่ยเขาไปขายต่อเขาไปอยากขยายสาขาของเขาต่อเขามีโอกาสไปขาย พัน รหัสเท่านั้นเอง เราจะได้รหัสละร้อยบาท แต่เราอ่ะจะได้ หนึ่งแสน บาท เพราะว่ามี พัน รหัส เห็นไหมครับมันจะต่างกับรายเดือนนะรายเดือนใช้หมื่นรหัสได้แสนหนึ่งรายปีเนี่ยเราต้องการแค่พัน user ที่มาใช้ BigBot เราก็จะได้มีรายได้แสนหนึ่งประมาณสัก สาม เดือนนะครับ เดือนที่ สี่ เราก็จะได้แสนขึ้นไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้เลย นี่คือข้อดีของ Affiliate ที่นี่ถามว่าทำไมทุกคนอยากทำ Affiliate ที่นี่ คุณก็ไม่ต้องมาวิตกนะฮะเรื่องของการส่งการแพ็คสินค้าอย่างสิ้น ถ้าใครพร้อมก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับเวลากดสั่งซื้อเนี่ยมันสามารถเลือกได้นะครับว่าเป็น คิว อาร์ พร้อมเพย์หรือ เอส ซี บี ใครมี เอส ซี บี เอส ซี บี App เนี่ยโอ้สะดวกสบาย ใครไม่มีก็กดที่ คิว อาร์ พร้อมเพย์แล้วก็ไปจ่าย แค่นี้ก็เสร็จฮะ คุณก็ได้อัปเกรดเป็นมือโปรทำเงินทันทีครับ